ไม่ว่าคุณจะคือใคร คุณจะมาจากที่ไหน เมื่อเราเจอกันจึงอยากชวนกันมานั่งคุย วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก อยากชวนคุณเล่าเรื่องราว พูดคุยในหลากหลายมิติของบุคคลที่น่าสนใจ โดยอาจารย์ศนียาพันธ์ศรีพร้อมกันทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ในรายการชวนกันมานั่งคุย BY BUSIT สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการชวนกันมานั่งคุย BY BUSIT ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวค่ะ Life with เอ ไอ ค่ะ เอ ไอ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างไรนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะเอ่อเราจะเถียงกันไม่ได้นะคะว่าณทุกวันนี้นะคะ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อของเองก็ตามนะคะ การใช้เทคนิคต่างๆ และการใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ก็ เอ ไอ ก็จะเข้ามามีส่วนในการใช้ชีวิตของพวกเรามากเลยค่ะ และทีนี้นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวค่ะ และเป็นที่สนใจอย่างยิ่งนะคะสำหรับการใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวันค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า เอ ไอ เนี่ยจริงๆแล้วนะแทรกซึมมาในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ อย่างเงียบๆเลยนะคะ ตั้งแต่การนำนะคะหนังที่เราไปดูในการ Netflix ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะคะ วี ไอ ยู ต่างๆนะคะ การตอบคำถามนะคะใน Siri นะคะ หรือ Google Assistant นะคะ ไปจนถึงการใช้การจัดระเบียบรูปภาพเนาะ กันเดี๋ยวนี้เรามีการ generate ภาพใช่ไหมคะ โดยใช้ เอ ไอ เข้ามาในชีวิตแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันนะคะ ตอนนี้ก็จะมันจะมีการเกี่ยวกับการเขียนพร้อมนะคะ การสั่งงาน เอ ไอ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฮิตเลยที่ว่าเราจะมีการทำโมเดลขึ้นมาเป็นสามมิติใช่ไหมคะ โดยใช้ เอ ไอ เจนภาพขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่ฮอตฮิตใน Facebook กันเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนนะคะในการใช้พร้อมต่างๆนะคะ มาเข้ามาในการเรียนการสอนของเราด้วย แล้วก็การทำงานของเรานะคะ ก็เราเพิ่งไปฟังบทความมาค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะนักกราฟิกสมัยนี้ค่ะ ก็ generate เอ ไอ นะคะ เข้ามาเพื่อสร้างภาพ เพื่อเอามาใช้ในงานกราฟิก คือสร้างภาพขึ้นมาแล้วก็นำมาใช้ในงานกราฟิกเพื่อการออกแบบภาพต่างๆ กราฟิกต่างๆ หรือผลงานต่างๆเนี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะมีความได้ภาพที่เราจำกัดเวลามากขึ้น ตรงต่อความต้องการที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และในที่นี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ เอ ไอ ค่ะ ที่มีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ตอนเนี้ย ระบบ เอ ไอ เนี่ยก็เข้าไปถึงเรื่องระบบการรักษาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งให้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์นะคะ จากการหาข้อมูลก่อนมาจัดรายการเนี่ย ก็ได้ศึกษาหาข้อมูลมาแล้วว่า เอ ไอ ในต่างประเทศเนี่ยกับในไทยก็เริ่มมีความคล้ายคลึงกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพ generate นะคะ การ medical รักษา การลงทะเบียน การตอบถาม อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแบบเมื่อก่อนเราใช้คำว่า Siri ตอบหน่อย โอเค Google อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็ใช้ระบบ เอ ไอ เพียงแค่คุณตบมือ ใช่ไหมคะ ก็จะมีบอกว่าการเปิดปิดโดยใช้ระบบเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการพัฒนามาเอง โดยผู้สร้าง เอ ไอ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอ่อมันก็จะมีการเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเข้าใจนะคะ การเขาเรียกว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ของเราเนี่ยค่ะกำลังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและการทำงานของเรานะคะเอ่อว่าเราในอุตสาหกรรมนะคะ การบูรณาการเพื่อการเพิ่มผลผลิตค่ะในการวิเคราะห์ประสิทธิภาพ การเปลี่ยนแปลงแอปพลิเคชันในความเป็นจริงนะคะ สู่ชีวิตประจำวันค่ะ และในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เอ ไอ ก็จะมีส่วนเข้ามาในการในชีวิตประจำวัน การดำเนินชีวิตประจำวัน การทำงาน การอยู่การกินนะคะ ปัญญาประดิษฐ์คืออะไรอ่าเรามาดูกันนี้กันดีกว่า หมายถึงอัลกอริทึมนะคะ ที่พัฒนาขึ้นสำหรับเครื่องจักรและคอมพิวเตอร์ในการช่วยเหลือนะคะ และให้ความสามารถ ในการเขาเรียกนะ ช่วยเหลือในความสามารถในการตัดสินใจนะคะ ให้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มากขึ้น แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจจากความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ โดยเลยเขาเรียกกันว่าอะไรสร้างระบบ เอ ไอ ขึ้นมานะคะ เป็นอัลกอริทึมเชิงตรรกะนะคะ แล้วก็คณิตศาสตร์มาผสมผสานกันค่ะ เมื่อเหมือนเราเรามีข้อมูลเยอะๆสมัยก่อนนะคะ เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะเอ่อถ้าเป็นรุ่นของเราเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแบบว่าเราต้องไปห้องสมุดใช่ไหมคะ ติดตามข่าวสารหนังสือพิมพ์นะคะ นิตยสารต่างๆ เพื่อได้รับข้อมูลและมานำมาวิเคราะห์ในการทำงาน การออกแบบ การใช้ชีวิต เทรนด์ กระแสแฟชั่นต่างๆ แต่พอมาสมัยนี้นี่มาพัฒนาการมากขึ้น เราสามารถที่ว่า เอ ไอ ช่วยออกแบบชุดในการแต่งตัวของคน สูงเท่านี้อะไรอย่างนี้นี่ซึ่งตัวนี้ก็เคยลองใช้ เพราะว่าตัวเองต้องเป็นคนสอนเขาเรียกอะไรนะคะ สอนการเขียนพร้อมของเด็กๆเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบประมาณว่าลองทดลองกับตัวเองว่าอ่ะช่วยออกแบบเสื้อผ้า การแต่งกายของผู้หญิงวัยที่นี่นี่สูงเท่านี้ที่นี่สัดส่วนเท่านี้เท่านี้อ่าออกแบบงานอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อ หนึ่ง เอ ไอ generate ภาพออกมาให้ แล้วก็มีการนำเสนอข้อมูล โดยเขียนว่าการอ้างอิงอย่างละเอียดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โดยคร่าวๆค่ะ เอ ไอ นะคะก็จะเป็นสาขาที่กว้างมากขึ้นค่ะหรือระบบอีกมากมายนะคะ คือ เอ ไอ เครื่องมือในการเรียนรู้นะคะ เชิงลึกการประมวลภาพนะคะ วิสัยทัศน์ต่างๆ ทั้งหมดนี้นะคะ เอ ไอ อ่ะก็จะมานำมาช่วยในการทำงานต่างๆให้กับพวกเราค่ะ เอ ไอ นะคะก็มีสองมีหลากหลายแบบนะคะ เอ ไอ ในด้านการสื่อสารนะคะ ก็จะเป็นการผู้ช่วยเสมือนนะคะ การประมวลผลนะคะ ทางภาษาอัลกอริทึมนะคะ ต่างๆ เครื่องมือแปลภาษานี่ก็เป็น เอ ไอ เนาะ การรู้จักการจดจำเสียงนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าใช้ในทางที่ดีก็เป็นจะเป็นส่วนที่ทำให้เราทำงานสบายและสะดวกมากขึ้น ถ้าใช้ในทางที่เสียอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพวก call center นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลียนแบบเสียง หรืออย่างนี้นะคะ แล้วก็การสร้างเนื้อหาการปรับปรุงนะคะ การประชุมวิดีโอนี่ก็ถือเป็น เอ ไอ เหมือนกันนะ แล้วก็การเครื่องมือในการช่วยในการเข้าถึงค่ะ ในด้านของความบันเทิง บันเทิงคืออะไรคะ คือการแนะนำค่ะ แนะนำในเรื่องของเนื้อหา เนื้อหาต่างๆนะคะ ที่เราเข้ามาเนาะ อ่า ก็จะเห็นว่าการเข้ามาสร้างเนื้อหาเสมือนจริง วี อาร์ ใช่ไหมคะ เราจะเห็น เอ ไอ อ่ะเข้ามาช่วยมากขึ้นในเรื่องของ Metaverse นะคะ ในการทำงานต่างๆ การเรียนการสอนที่เสมือนจริง เมื่อเหมือนเราเข้าไปสู่สถานที่จริง แต่จริงแล้วเรานั่งอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย การประชุมผ่านออนไลน์ การในช่วงโควิดอ่ะ เราจำได้ว่าแหล่งสถานบันเทิงหรือธุรกิจบันเทิงเนี่ยมีผลกระทบมากทางด้านทางด้านของผลกระทบการการเรื่องของวิดใช่ไหมคะ ก็เลยนำ เอ ไอ เข้ามาเป็น วี อาร์ ตอนนั้นก็กระทบเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าทำให้ วี อาร์ แบบเราสามารถชมคอนเสิร์ตโดยที่เรานั่งอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็เห็นศิลปิน แล้วเห็นเพื่อนๆมันอยู่ในฮอลล์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สร้าง วี อาร์ นะคะ วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ นะคะ แล้วก็การตลาด และการโฆษณาเชิงบุคคล ส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ รู้ว่าเขาจะดูความสนใจแล้วเขาก็จะยิงแอดเข้ามาเนี่ยค่ะ เป็นอัลกอริทึมอีกอันหนึ่ง รู้จักจดจำเสียงคำพูดการกลั่นกรองเนื้อหาและเทคโนโลยี Deepfake นะคะ ก็คือการเขาเรียกเขาเรียกที่เข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องการดูแลสุขภาพสงสัยไหมคะว่า เอ ไอ มาช่วยอะไร เอ ไอ นะคะ มีบทบาทสำคัญนะคะ ในอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพค่ะ เพื่อปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยนะคะ และก็กระบวนการค่ะ และการปรับปรุงอุปกรณ์วินิจฉัยและการรักษาโรคมากขึ้นค่ะ เอ ไอ ก็จะมีส่วนในด้านของการช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล เหตุมูลเหตุของความจำเป็นของผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้ทางการรักษาได้แม่นยำมากขึ้นและถูกต้องมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ระดับ เอ่อในปัจจุบันนะคะ สามารถตรวจจับเซลล์มะเร็งในร่างกายของเราได้ค่ะ โดยใช้ เอ ไอ เทคโนโลยีนะคะ เช่น รังสีเอ็กซเรย์เครื่องตรวจสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยปรับปรุงการใช้ เอ ไอ นะคะ ส่วนในด้านการขนส่งค่ะ เออ เรางงไหมคะว่า เอ๊ะ เอ ไอ จะมาอยู่ในด้านการขนส่งได้ยังไงใช่ไหมคะ จริงๆแล้วในด้านการขนส่งนะคะ เอ ไอ ก็มี เอ่อ เขาเรียกนะ ปฏิวัติวิธีการการขนส่งค่ะ ก็มีการปลอดภัยมากขึ้น เอ่อ สร้างประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ความยั่งยืน สร้างอนาคตให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยจะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมนะคะ ในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าเห็นไหมคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็คือที่บ้านก็มีทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ปกตินี่ค่ะ โดยใช้น้ำมันคือเป็นยานพาหนะขับเคลื่อนด้วยตัวเองค่ะ ก็คือเป็นของต่างๆ ยี่ห้อต่างๆนะคะ การจัดจราจรค่ะ การขนส่งต่างๆนะคะ การบริการแบ่งปันรถนะคะ ในการโลจิสติกส์ supply chain ต่างๆ การบำรุงรักษายานพาหนะนะคะ สัญญาณเตือนจราจรอัจฉริยะนะคะ แล้วก็การบำรุงรักษาค่ะ เอ ไอ ในการช้อปปิ้งเราบอกไม่ได้เลยนะคะว่า เอ ไอ ว่ามีความสำคัญอย่างไรอย่าง Shopee Lazada ใช่ไหมคะ การช้อปปิ้งแบบออนไลน์ต่างๆเนี่ยค่ะ มีการแนะนำของการจัดส่งสินค้าในคลังนะคะ โดยใช้ระบบ เอ ไอ มากขึ้นห้องทดลองนะคะ แชทบอทในการถามตอบนะคะ วิธีค้นค้นหาด้วยภาพและการป้องกันแต่จริงๆแล้วแชทบอทนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งค่ะว่าบางคำถามอ่ะอาจจะได้คำตอบไม่ตรงกับความต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เคยใช้แชทบอทในการถามตอบเหมือนกันแต่บางทีบางครั้งอะตามความเข้าใจที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปพร้อมนะคะ มันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะคะ ในเรื่องของการตอบคำถามได้ดีเท่ากับคนนะคะ เอ ไอ ในด้านธุรกิจค่ะ ในด้านธุรกิจนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าขนส่ง การปรับปรุง การตัดสินใจของลูกค้าบริการต่างๆนะคะ และก็ในข้อสุดท้ายนะคะ ในการรักษาความปลอดภัยค่ะ เอ ไอ จริงๆแล้วมันก็มีระบบตรวจจับนะคะ ในการสร้างข้อมูลทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ความมั่นคง นี่ทางชายแดนตอนนี้เลย การตำรวจสถานการณ์นะคะ การป้องกันนะคะ การฉ้อโกงความปลอดภัยของเครือข่ายต่างๆค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น สิบ อันดับที่ เอ ไอ เข้ามาในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ส่วนในอีกเรื่องนึงนะคะ เอ ไอ เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างไรนะคะ คือด้านการทำงานค่ะ คือลองคิดดูนะคะว่า เอ ไอ เนี่ยจะเป็นช่วยการแปลภาษาแบบ real time เอ่อ มันก็จะมีของ Google นะคะ ที่ขึ้นมาบอกว่าช่วยแปลภาษาจากภาษาอังกฤษให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ หรือช่วยในการเขียนอีเมลหรือรายงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยเช่นใช้ Google Translate ใช่ไหมคะ อ่า Gemini นะคะ แล้วก็ Chat จี พี ที ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นการช่วยให้เราประหยัดเวลาค่ะ ในการทำงานของเรานะคะ ในด้านของการแพทย์ที่เราบอกไปนะคะ ด้านธุรกิจเอ่อบันเทิงและการพักผ่อนนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น Spotify เองก็ตามนะคะ ภาพยนตร์ก็จะเป็นพวก Netflix ใช่ไหมคะ เนื้อหาต่างๆค่ะที่มีความสนใจนะคะ ด้วยความที่ เอ่อ โรคโควิดเข้ามาเนาะ ทำให้เราหยุดชะงักไปนะคะ แล้วก็สร้างพฤติกรรมใหม่ของเราค่ะ โดยการที่เราจะอยู่ที่บ้านเนาะ ไม่ค่อยออกไปไหน ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ในสังคมในที่นี้นะคะ ก็คือสังคมที่แบบว่าการออกไปหาหมู่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จำกัดตัวเองในที่ private มากขึ้นนะคะ ในบทความพวกนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ How is เอ ไอ นะคะ Change to Daily นะคะ แล้วก็ เอ่อของ World Health นะคะ Original ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เกี่ยวกับการ เอ ไอ ในการแพทย์ค่ะ ข้อมูลต่างๆขอขอบคุณมากค่ะ ส่วนในการดำเนิน เอ ไอ นะคะ เอ ไอ อ่ะมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ในข้อดีนะที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ ช่วยในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นค่ะ เพราะว่าในการใช้ เอ ไอ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเนาะไม่ว่าจะเป็นมือถือเองเงี้ยนะคะ เราก็แค่เพียงกดนี่กดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เห็นข้อมูลต่างๆ มีอะไรเพียงแค่ปลายนิ้วมือ แต่ข้อเสียค่ะ คือความกังวลเรื่องการตกงานค่ะ โดยการที่ เอ ไอ เข้ามาแทนนะคะ แล้วการใช้ปัญหาด้านความเป็นส่วนตัวนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ความเสี่ยงในการเผยแพร่กระจายข้อมูลนะคะ หรือ Deepfake นะคะ หรือข้อเท็จจริงนะเนี่ย มันเป็นส่วนที่บางทีนะคะ ข้อมูลรั่วไหลโดนแฮ็กข้อมูลตาม ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่ๆก็ตามหรืออะไรค่ะ ก็มีการใช้ security ของ เอ ไอ มามากขึ้นนะคะ ในการควบคุมข้อควรระวังนะคะ ในการเรียนรู้ เอ ไอ นะคะ อย่างชาญฉลาดนะคะ ที่สำคัญคือเราต้องไม่เชื่อทุกอย่างที่เป็น เอ ไอ สร้างขึ้นค่ะนะ เพราะว่าการตรวจสอบการรับรู้ข้อมูลนะคะ ความน่าเชื่อถือนอกจากนี้นะคะ การพัฒนาทักษะของมนุษย์ยังทำได้ดีกว่า เอ ไอ ค่ะ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การวิเคราะห์เชิงวิพากษ์นะคะ ทำการร่วมมือกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ความสามารถในการร่วมมือ เอ ไอ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เห็นนะคะว่า เอ ไอ นะคะ มีบทบาทในชีวิตของเราในทุกๆคนยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะว่าไม่ว่าจะการทำงานนะคะ การพักผ่อนหรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพนะคะ เอ่อ ไม่ว่าเราใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่และลดความเสี่ยงให้เกิดขึ้นได้มากค่ะ แต่ความปลอดภัยของเรานะคะ ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ฟังรายการจนมาถึงตอนนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าการใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวันนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ส่วนข้อดีก็มีเยอะ ข้อเสียก็มีเยอะค่ะ ควรใช้อย่างมีสติและ เอ ไอ นะคะ ในการสืบค้นหาข้อมูลนะคะ ยังจำเป็นต้องมีมนุษย์อยู่นะคะ ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ตรรกะการวิพากษ์นะคะ หนึ่งคือเอ่อ เอ ไอ ค่ะ ก็จะทำตามข้อมูลตามที่เราค้นหา มีไม่สามารถนึกคิดความสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์หรือการวิพากษ์ได้เลยตามที่เขาบอกมานะคะ แล้วก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ เราก็จะนำเสนอประโยชน์ให้กับความเข้าใจในโลกของ เอ ไอ มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศเขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถค่ะ ที่มีช่องว่างในการชวนกันมานั่งคุยนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube ค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เล่าเรื่องราว พูดคุยในหลากหลายมิติของบุคคลที่น่าสนใจ ในรายการชวนกันมานั่งคุย BY BUSIT ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี